ซาฟินอัดคลิปส่งครูเคเร็ว
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ซังจะมาสรุปเว็บไซต์ที่ทำให้การเขียนโปรแกรมง่ายขึ้นครับ พร้อมกับพาเพื่อนๆมาเที่ยวสงขลานะครับ วันนี้มาเที่ยวงาน Make in สงขลา มีของกินอร่อยมากมายเลยครับ พร้อมกับนำเสนอเว็บไซต์แรกนะครับ หนึ่ง code dot org โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เป็นองค์กรที่สร้างขึ้นโดย ไม่แสวงหาผลกำไร จัดทำขึ้นเพื่อขยายโอกาสการเรียนวิทยาการคำนวณ และเพิ่มด้านไอทีซึ่งมีซึ่งมีรูปแบบโปรแกรมคล้ายกับเกมโดยจะมีคอร์สเรียนและโจทย์สำหรับผู้เริ่มต้นหัดเขียนโปรแกรม ต่อไปร้านขนมไทยจงดี มีขนมทองเอกที่อร่อยมาก ต่อด้วยเว็บไซต์ที่สองเลยครับ Code Adventure เว็บไซต์กึ่ง interactive โปรแกรมตั้งแต่ระดับผู้เริ่มต้นจนถึงโปรในการเรียน มีคำอธิบายในแต่ละวิชา ประกอบกับการเขียนโค้ดร่วมกับการเล่นเกมมี มีการสร้างคำสั่งในรูปแบบบล็อกและชุดคำสั่ง เน้นไปทางออกแบบเว็บไซต์และสร้างเกมเป็นหลัก ต่อไปซาฟินขอนำเสนอไอติมไข่ไอยิวซาฟินกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เพื่อนๆเคยกินไหมครับ เว็บไซต์ที่สามเลยนะครับ Udemy ยอดนิยมในการเรียนออนไลน์ทั้งแบบฟรีและมีค่าใช้จ่ายโดยแต่ละคอร์ส มีผู้เชี่ยวชาญสอนผ่านวิดีโอสามารถดาวน์โหลดไว้ฟังย้อนหลังได้อีกด้วย เมื่อซื้อคอร์สแล้วสามารถเข้าถึงได้เต็มรูปแบบตลอดชีวิต สถานที่ต่อไปนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสงขลานะครับ อยู่คู่สงขลามายาวนานนะครับ เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสงขลา ต่อด้วยเว็บไซต์ที่สี่เลยครับ Codewars เว็บไซต์ที่นำเสนอวิธีการเรียนสนุกไม่เหมือนใคร จะต้องทำโจทย์เพื่อเก็บ rank เพิ่มระดับคล้ายเกม ร้านสุดท้ายบ้านขนมไทยสองแสน ใครมาก็จะซื้อขนมเป็นของฝาก เว็บไซต์สุดท้ายเลยนะครับ Coursera เว็บไซต์ที่ดีที่สุดในการเรียนเขียนโปรแกรมฟรี ด้วยหลักสูตรที่มีอาชีพเว็บไซต์เหมือนห้องสมุดออนไลน์ ที่สอนโดยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยทุก หลักสูตรไม่เสียค่าใช้จ่าย เว้นแต่ ใบขอรับรองบัตรสูตร มีค่าใช้จ่าย เก้าร้อยถึงสามพัน ท้ายแล้วสงขลายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย และร้านอาหารขนมอีกหลายร้านอย่าลืมมาเที่ยวกันสงขลากันนะครับ เช่นเดียวกับเว็บไซต์ที่มี อีกมากมายนอกเหนือจากที่ผมนำเสนอมาเพื่อนๆลองศึกษาและจะสนุกกับการเรียนเขียนโปรแกรมสนุกเหมือนเล่นเกมขอบคุณครับ